าวสั่งสาวแฟนอาย
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ไปทำหน้าที่ยิ่งใหญ่ แต่หัวใจ
ไส้กรอกวุ้นเส้นและไส้กรอกหมูแม่ Lamduan ไส้กรอกอีสานนะคะ
ฝากไว้ กับเธอ
แพ็คเรียบร้อยค่ะ เตรียมส่งนะคะ ปลาส้มทอดด้วยค่ะ เรียบร้อยนะคะสำหรับวันนี้สวยงาม
2 ปีเด้อที่เราต้องเจอกันน้อยลง ที่เคยตกลงเรื่องของเราเจ้าอย่าเผลอให้พี่เฝ้ารอยจะคอยรับสายจากเธอ
เป็นตะกินเป็นตะกินเนาะ
อดใจ
สั่งได้นะจ๊ะสั่งได้
แน่เด้อ หากต้องเจอ
แบบนี้นะคะชุดละ 150ค่ะ
ความเหงา
ไส้กรอกอีสานหรือไส้กรอกวุ้นเส้นนะคะ
เกิดเป็นไทยได้สิทธิ์รับใช้ชาติคือความองอาจบ่เสียชาติลูกผู้ชาย
สั่งมาโลด สั่งแล้วก็จองมาเด้อจ้า จัดให้ แบบนี้เลยจ้ะ
ภูมิใจเถิดนะอย่าเสียน้ำตาเลยแฟนอาย รอเติมแรงใจในยามที่เราไกล กัน
อันนี้เป็นไส้กรอกวุ้นเส้นนะจ้ะ รอบอันแถวหน้านี่ อันนี้เป็นไส้กรอกหมู ไส้กรอกหมูนี่จะมีแบบน้ำอันนั้นเยอะกว่าไอ้ไส้กรอกวุ้นเส้น
ชีวิตเพื่อชาติหัวใจเพื่อเธอท่องไว้
น้ำไอ้นั่นมันน้ำเปรี้ยวมันนะจ้ะ อันนี้ไส้กรอกวุ้นเส้นมันก็จะแห้งๆ
เสมอกฎแห่งใจชายชาติไทยฝึกหนักทุกมือเพื่อเตรียมรับมือผู้มารุกรานบอกใจทุกวัน
จ้ะแบบนี้เลย ตามนี้เลยนะจ้า ผู้ใดสนใจ
ไอ้ที่เฝ้ารอ
ก็สั่งมาเด้อสั่งมาสิเฮ็ดให้เฮ็ดตามสั่งจ้า
บอกใจ ทุกวัน แฟนอา
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
ย